เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับ วันนี้มาสู่กับไลน์เกตหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับ วันนี้ก็เป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางนะผมซึ่งอีเวนต์จี้เครื่องรางก็รู้สึกจะเป็นจี้เครื่องรางสาย dark กลับมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ถามว่าคือผมอาจจะทำไหมคือผมทำนะ ผมยอมทำเพราะว่ามันมีความสามารถพิเศษเพิ่มนะครับผมคือมันมีความสามารถพิเศษเพิ่มมาด้วยเช่นกันนะครับ มันไม่ใช่ไม่มีอะมันเหมือนแบบจีเหมือนจะมาแบบหลอกอะคือมันมาแอบหลอกนิดนึงนะอันเนี้ยคือเหมือนเดิมเนาะอันนี้ อันเนี้ยผมว่าจำได้อยู่ว่ามันมีแค่แบบเมื่อก่อสร้างอ่ะ 40% อ่ะย้ายไปยังพื้นที่เนาะแล้วก็มันมีอีกความสามารถคือมันมี ล็อกค่าผ่านทางคูณ โอ้โห ก็คือมันจะเพิ่มค่าผ่านทาง 200% อ่ะ ก็อันนี้ผมไม่ทราบว่าเขามีเปล่าเนาะแต่เนี้ยผมจำได้ว่ามันไม่น่ามีเนาะส่วนมันนี่ดองก๊อปปี้ อันนี้ก็น่าจะปกติทั่วไปนะผมส่วน หมวกอวกาศไทเทเนียม อันนี้ก็น่าสนใจนะอันนี้น่าสนใจอยู่ มันถือว่าน่าหาอยู่เหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีเนาะส่วนอันนี้มีการเพิ่มเติมนะผมมันคือเพิ่มเติมคือการวิปกติมันการวิครั้งเดียว อันนี้การถึง2ครั้ง แล้วเป็นการที่แบบว่าคือเอามาเล่นกับวินเทอร์ คือได้อะเล่นกับวินเทอร์นี่คือได้เลย ผมว่าผมน่าจะสนใจจี้ตัวนี้อยู่นะมีแววว่าสนใจอยู่เหมือนกันนะน่าทำอยู่น่าทำอยู่ ส่วนอันนี้ก็เป็นเพิ่มค่าบันทางเพิ่ม ค่าก่อสร้างแล้วก็ย้ายพื้นที่โดยทั่วไปนะครับผมโอเค ส่วนวิธีการหาจะบอกว่า มันน่าจะหายากอยู่แล้วนะผมเพราะว่ามันต้องใช้ตั้งแบบใช้ต้อง4อันอะคือให้คุณนะผมสะสมรองเท้า2คู่ ลูกบอล3ลูกเพื่อเล่นเป็น power shooter สะสม power shooter 4 ชิ้นนะผมส่วนแสงแน่นอนผ่านคือผ่านแล้วผ่านเลยนะครับผมส่วนถ้าเกิดได้รองเท้า4ชิ้นก็แน่นอนว่าเอามาแลกจี้1ในทั้งหมด6ชิ้นด้วยกันมันมีทั้งหมด6ชิ้นเนาะส่วนการกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ใช้แค่3ชิ้น เอ้ยถือว่าใช้ถูกอยู่นะบางอันก็ถือว่าใช้ถูกเอ้ยนี่ใช้2ชิ้นเอ้ยถูกอยู่ อันนี้ใช้ชิ้นเดียวเอ้ยมันเข้าท่าอยู่นะส่วนของขวัญพิเศษนะครับผมก็คืออันนี้อะไรเนี่ยระวังปิดอีเวนต์อ๋อคือคุณต้องปิดอีเวนต์เนาะส่วนอันนี้ก็เป็น ถ้าเกิดแบบเล่น ก่อนสิ้นสุดอีเวนต์1กันยา อ๋อเอ้ยอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกัน โอเค ก็วันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละอีเวนต์มันมีทั้งหมดก็จี้มีทั้งหมด 17 จี้ด้วยกัน เยอะอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่เยอะคือเยอะมากนะครับผมการที่แบบว่าจัดจี้คือคุณอยากได้จี้อะไร คุณก็ลองทำเนาะแต่ส่วนตัวผมจะมีอยู่ 2 จี้ที่อยากได้ก็คือเป็นปืนฟองสบู่สวิตกับแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นหมวกอาชีวอะไอหมวกอาชีวอะผมอะอยากได้มาก มันถือว่ามันเป็นของที่ต้องใช้อะ สูง เลยทีเดียวนะครับผม แล้วถามว่าเอาไปเล่นกับตัวอะไรแน่นอน มันมีก็คือมีดาร์คลูเซียเอ้ยมีแค่อะไรนะ ลูเซียแบบเขาเรียกว่านะ ลืมชื่อแล้วผู้พิทักษ์ดวงดาวลูเซียเนี่ยน่าจะได้ใช้อยู่เหมือนกันนะครับผมโอเคนานจะได้มีจี้อื่นเล่นด้วยไง เอาล่ะครับผมก็ซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปไม่ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอในคลิปหน้าซึ่งคลิปในวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย